ชักจะลำบากขึ้นมาแล้วสิ นักบิน gundam ก็เป็นนิวท้ายด้วยเหรอเนี่ย ต้องลองทดสอบดูอีกที ชิ เป็นอย่างที่คิดจริงๆ ทั้งที่เมื่อกี้ฉันเลยเข้าเป้าทุกนัดแล้ว แต่มันหลบได้หมดก็หมายความว่า
อะ อะ จากด้านข้างเหรอ เฮ้ย คราวนี้มาจากข้างหน้าสมชื่อจริงๆนะชา อยู่ไหนนะชา นายอยู่ไหน ดีละไปดูท่า ชาจะรู้แล้วล่ะ
อะไรนะ
ยา
燃え上がれ燃え上がれ燃え上がれ gundam。